สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอน AFK โหมดนี้กันครับผมที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะก็คือ Coronation นั่นเองนะครับทุกคนนะก็จะเป็นโหมดนะครับผมที่เข้ามาในอัปเดต Godly ของ ริมุรุนั่นเองนะครับทุกคนนะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยจำเป็นต้อง AFK หรือเปล่านะครับถ้าจะทำริมุรุเนี่ยก็ AFK ก็ได้หรือไม่ AFK ก็ได้นะเห็นว่าจะมีโอกาส drop 5% แล้วก็15%การันตีเนาะแล้วก็จะมีร่าง Shiny อยู่ตรงนี้ด้วยนะซึ่งพี่มองว่าร่าง Shiny ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็น Limited ด้วยนะครับคือมันไม่ได้อยู่ถาวรเนาะน่าจะอยู่แค่ในอีเวนต์นี้นะครับทุกคนไม่แน่ใจว่ามันจะหมดไปพร้อมกับอีเวนต์ฮาโลวีนหรือเปล่าเนาะถ้าใครอยากได้ร่าง Shiny เนี่ยก็ต้องมา AFK ตรงนี้ หรือว่าจะมาเล่นในส่วนของฮาโลวีน part 2ก็ได้นะครับทุกคนนะในตู้ summon part 2เนี่ยมันก็จะมีร่าง Shiny อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับทุกคนนะหรือว่าจะเปิดจากไข่ก็ได้เหมือนกันเนาะไข่ part 2นะครับนี่ไข่ตรงนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนนะวิธีการหามันก็มี 3 แบบเนาะแล้วก็โอกาส drop ก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะแล้วก็ของใน shop นะครับก็จะมีประมาณนี้เลย พวกนี้จะเป็นของ EVO ตัวริมุรุทั้งหมดนะครับทุกคนเนาะอันนี้เป็นของ Godly เนาะอันนี้เป็นร่างแรกแล้วอันนี้เป็นร่างที่2เนาะทุกคนแล้วก็จะมีพวก Pearl พวกอะไรพวกนี้นะครับน่าสนใจที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น Pearl กับ Mystic Shard ที่น่าซื้อนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้ทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูทีมที่ใช้ละกันนะครับทุกคนนะทีมที่ใช้ในการ AFK นะครับทุกคนนะก็จะมีลูฟี่นะครับตัวนี้ไม่ได้วางนะครับทุกคนนะจะเอาเป็น leader นะครับทุกคนเอาวางไว้ช่องแรกเนาะเพราะว่า buff ของลูฟี่เนี่ยทำให้มอนเดินช้าลงทั่ว map 15%เนาะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
แล้วก็นารูโตะนะครับใส่ buff กิจนะครับทุกคนแล้วก็ใส่ตัวนี้นะตีบอสนะครับทุกคนแล้วก็ skill ต้นไม้เป็น damage เนาะแล้วก็ตัวรูรูสนะครับทุกคนนะใส่ตัวนี้นะครับนะ damage 18%นะครับแล้วก็ skill ต้นไม้เป็นอะไรเป็น cri นะครับรูรูสเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นตัวลับอยู่ในฮาโลวีนนี่นะอยู่ตรงนี้นะเผื่อคนจะถามอีกนะนี่อยู่นี่นะตัวละครมันอยู่นี่นะครับทุกคนของ EVO ก็อยู่ใน shop นี่แหละนะของ EVO น่าจะเป็นชิ้นไหนจำไม่ได้ละชิ้นนี้ปะนี่ของ EVO คือชิ้นนี้นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็ตัวต่อไปก็คือท่านไอใช่ไหมไออูสโกนใช่ไหมทุกคนนะก็ตัวนี้นะเป็นตัวใหม่ในอัปเดตนี้เลยเหมือนกันนะครับทุกคนนะก็ ตัวนี้ยังไม่ได้ฟาร์มต้นไม้ด้วยนะครับเอาไปเล่นได้เลยโคตรโหดตัวนี้เป็นตัวละครที่ meta อัปเดตนี้อีกแล้วนะครับตัวนี้โหดมากๆนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่าตัวนี้มันตีอ๋อตัวนี้พี่ว่าพี่มองแผนนะว่าตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นเพราะว่ามันตีนานนะก็เลยจับในทางต้นไม้ damage แต่ว่ายังไม่เต็มนะคิวแค่ 2,000 กว่าเองนะครับทุกคนแล้วก็ใส่ soul เป็นลด cooldown นั่นเองตัวละครนี้อยู่ในตู้part 2นะก็อยู่ตรง summon นะครับทุกคน part 2ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับก็รอเข้าตู้ หรือว่าจะเปิดจากไข่ก็ได้นะแล้วแต่นะครับทุกคนนะนี่ไข่อยู่ในนี้ก็มีเหมือนกันนะครับโอเคไหมประมาณนี้เก่งมากๆตัวนี้เก่งมากๆนะแล้วก็ตัวเงิน 1 ตัวนะครับตัวนี้ต้นไม้เป็น support เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับมันรู้สึกว่าจะหาไม่ได้แล้วป่ะพี่ไม่แน่ใจในอัปเดตนี้รู้สึกว่ามันไม่มีแล้วอะตัวเนี้ยไม่รู้ได้ว่าหาจากตรงไหนหรือเปล่านะมันเป็นตัวเก่านะผู้เล่นเก่าก็จะมีนะครับตัวนี้ทำไมต้องใส่นะเพราะว่าใส่มันจะได้ buff ตรงนี้25%นะครับทุกคนโอเคไหมแล้วถ้าเราใส่ตัวนี้ก็อีก 50%ถ้าเป็น shiny ได้ 100%นะแต่ว่าในกรณีนี้พี่จะใส่แค่นี้แล้วกัน 25%แล้วกันนะครับทุกคนโอเคไหมเพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้ test นะถ้าเอาริมุรุเป็นหัวตี้เนี่ยมันจะได้อีก 50%แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ test ว่ามันเล่นผ่านหรือเปล่าโอเคไหมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเซตประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวไปเจอกันในมูมูนะไปดูว่าเซตตั้งค่าเซตปุ่มอะไรยังไงนะครับทุกคนนะสามารถเลือกการ์ดระดับยากได้เลยหรือจะปล่อย auto การ์ดก็ได้โอเคไหมประมาณนี้เดี๋ยวตัดไปที่มูมูนะครับทุกคนไป ทุกคนมาที่มูมู Player นะทุกคนนะสำหรับตัวที่ใช้นะครับในส่วนของตัว auto click นะครับจะใช้ตัวนี้นี่นะสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยว่าผู้ช่วยคลิกได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ติดตั้งกันให้เรียบร้อยนะแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับทุกคนนะทุกคนน่าจะทำกันเป็นอยู่แล้วพี่สอนไปหลายคลิปแล้วนะครับทุกคนตั้งค่าปุ่มเนี่ยเป็น 500 ทั้งหมดนะก็คือเราสามารถเซตได้เลยว่ามันเป็น 500 500 millisecond นะครับก็คือ 0.5 วินั่นเองนะพอตั้งค่าอะไรเสร็จเนี่ยเราก็เข้าเกมกันได้เลย หรือว่าใครจะใช้ auto click ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ยังใช้ได้เหมือนกันนะจะใช้ตัวไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่นะเพราะว่าใช้ได้เหมือนกันพูดง่ายๆเพราะว่ากรณีของตัวเนี้ยเวลามันวาง 1 ปุ่มใช่ไหมแล้วมันสามารถเขาเรียกอะไรวาง 1 ปุ่มอย่าให้คลิกกี่ครั้งมันใส่ได้เลย แต่อันนี้ถ้าวาง 1 ปุ่มก็คือคลิก 1 ครั้งเนาะ ถ้าอยากวางตัวมันต้องวาง 2 ปุ่มกรณี auto click ตัวนี้ใช่ไหมทุกคน ทีนี้อาจจะใช้ตัวไหนก็ได้เอาพี่ใช้ตัวนี้แล้วกันนะพี่เปิดมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเนาะก็เข้า Roblox login ให้เรียบร้อยปะโอเค ทุกคนเข้าเกมมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะ lag นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเซตตัวละครเซต soul ตั้งต้นไม้เนี่ยทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วพอเราเข้าพวกนี้มานะครับนะเราก็จะได้แบบเริ่มเลยนะก็ไปหาอ๋อมันเริ่มไม่ได้นี่หว่า ต้องเดินไปนะทุกคนต้องเดินมาตรงนี้ เพ <laughs> ราะว่ามันไม่มีให้ warp เนาะก็เดินมานะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับเล่นที่ 4 คนนะแต่ว่าอันนี้เล่นคนเดียวให้ดูแล้วกันโซโล่ไปโอเค เข้าเกมมาแล้วนะครับ อันนี้พี่ปิด auto ready ไว้นะเวลาเราจะเซตปุ่มเนี่ยแนะนำว่าให้ปิด auto ready ไว้เนี่ยเห็นปะสมมติว่าทุกคนเข้ามาใช่ปะเกมแรกก็ปล่อยแพ้ไปก่อนใช่ไหมแล้วก็มาปิดปุ่มนี้เนาะ auto ready นะครับทุกคนนะแล้วก็ไอ same list นี้ปิดไว้นะทุกคนที่เหลือก็จะตั้งค่าประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ F Effect ปิดกันให้เรียบร้อยนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเซตปุ่มก่อนก็ได้แล้วค่อยเปิดสตาร์ทนะครับทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวพี่เปิดปุ่มให้ดูเลยแล้วกันพี่เซตไปแล้วนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลย ก็เริ่มที่เลข1นะครับทุกคนนะเลข1เนี่ย1กับ16เนี่ย1กับ16เนี่ยเป็นการกด replay นะตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่ง replay นะครับทุกคนนะแล้วก็2เนี่ยคลิกไปที่ไอดอลนะครับ3เนี่ยก็คือจุดที่วางไอดอลนะครับการใส่เลข2แบบนี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการคลิก2ทีนะครับทุกคนนะอันนี้ delay 500 millisecond ก็คือ 0.5 วินั่นเองนะครับทุกคนเนาะถ้าใครใช้ auto click ตัวเก่าใช่ปะตำแหน่งนี้ก็ต้องวาง2ปุ่มใช่ไหมก็ต้องวาง3 4ใช่ไหมทุกคนแล้วก็2นี่ใช่ไหมก็3 4แต่ว่า auto click ตัวเนี้ยเราใช้ปุ่มเดียวแล้วเราใส่เลข2ตัวเนี้ยมันก็เป็นการบอกว่าคลิก2ครั้งตำแหน่งนี้ได้เลยโอเคไหมประมาณนี้ที่เหลือก็ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกตัวละครเลยเห็นปะ4นารูโตะนี่นะนารูโตะ4อยู่นี่นะทุกคนแล้วก็5อยู่ไหน5นี่คือตำแหน่งวางนารูโตะใช่ไหมก็ตำแหน่งวางก็ใส่2ครั้งนะคลิก2ครั้งนะแล้วก็เท่าไหร่6นี่ครับ6เป็นตัวละครลูรูทนะ7ก็วางลูรูทตรงนี้นะครับทุกคน8นะครับ I ใช่ไหม8ท่าน I แล้วก็9วางตรงนี้ตำแหน่งวางเนี่ยไม่ต้องเหมือนกันก็ได้อันนี้แล้วแต่ประยุกต์ใช้งานกันแต่ว่าแนะนำว่าให้วางใกล้ๆตัวไอดอลแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็10นะทำไมว่าต้องวางตัวละครนี้ด้วยนะเพราะว่าเราวางตัวละครให้มันเยอะๆเนี่ย ตัว I เนี่ยไอดอลเนี่ยมันจะได้ buff ตังเยอะนะที่จริงที่ควรจะวางลูฟี่ด้วยแต่ว่าพี่ลืมนะจริงๆไม่เป็นไรเพราะว่า1 unit เนี่ยเราจะได้เงินเพิ่ม 2% จากไอดอลเนาะทุกคนเนาะแล้วก็13นะคลิกมาตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็14 auto upgrade all ไปเลยนะ15ก็กด close แล้วก็17จะเป็นการ skill เนาะใช้ skill เนาะ18ก็เปิดใช้งาน skill 19กด close เนาะทั้งหมดน่าจะมีแค่นี้เนาะ10 19ปุ่มนะทุกคนนะ12นี่คืออะไร12นี่ใส่ไปเลข3ไว้12มันเป็นการคลิกเลือกการ์ด debuff นะการ์ดเนี่ยพี่จะเลือกเป็น debuff นะถ้ามันเลือกไม่ทันมันจะ auto ให้เรานะครับทุกคนนะใครไม่ไหวนะให้เลือกการ์ดฝั่งซ้ายสุดใครคิดว่าทีมตัวเองไหวให้เลือกการ์ดฝั่งขวาสุดโอเคไหมง่ายๆเลยฝั่งขวาสุด2การ์ดฝั่งขวามันจะเป็นการ์ด debuff ทำให้เราตีบอสไม่เข้าอะไรเงี้ยมันจะ nerf ตัวละครฝั่งเราเนาะแต่ถ้าไอ้การ์ดฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะ buff ตัวละครฝั่งเราถ้าพูดง่ายๆ setting เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับทุกคนก็กด save ตั้งชื่อ AFK SlimeRush นะครับทุกคนมันคล้ายๆกับ Boss Rush เลยมันเหมือน Boss Rush เลยอ่ะแล้วก็มอนเนี่ยจะเดินมาทางขวานะเนี่ยทางขวาตำแหน่งนี้โคตรดีนะเหมือนทางเกมจงใจให้ AFK ได้นะเราก็กด start ไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็เล่นตรงนี้นะครับทุกคนอ่ะมันก็จะเริ่มจากวางประมาณนี้ โอเคไหมประมาณนี้เลยเกมหนึ่งก็ประมาณ7-8 นาทีมั้งเกมหนึ่งประมาณ 7-8 นาที พี่ยังไม่ได้คำนวณว่า วันหนึ่งได้เท่าไหร่เพราะว่าพี่ลองเล่นเกมหนึ่ง7นาทีตีไป8นาทีนะสมมติเกมละ8นาทีใช่ไหมวันหนึ่งมันพี่ยังไม่ได้คำนวณนี่หว่ามันจะได้ประมาณ 6-7 พันอะที่พี่ลองอะนะมันจะได้ประมาณ 6-7 พันตีกลมๆไปสัก 7,000 นะสมมุติว่า 7,000 จะได้เท่าไหร่วะเนี่ยต้องไปคำนวณว่า <laughs> 8 นาทีลองหยิบเปิดเครื่องคิดเลขมาได้ไหมเดี๋ยวดูดิว่าได้ปะ8นาทีใช่ไหมเดี๋ยวนะอันนี้หลบตรงนี้ก่อนนะ8นาทีใช่ไหม8 60นาทีใช่ไหมหาร8อ่ะหาร8ชั่วโมงหนึ่งจะเล่นได้7เกมครึ่งเหรอ <laughs> เอาสมมุติชั่วโมงละ7เกมแล้วกัน7เกมก็เอา7คูณ24 24 เข้าไป ก็1วันจะเล่นได้ทั้งหมด 168 เกมเนาะ24 ชั่วโมงเนี่ยประมาณ 160 กว่าเกมตีไปประมาณนี้เนาะแล้วก็คูณที่เราได้สมมุติว่าเราได้ 7,000 นะสมมุติ 7,000 วันหนึ่งโห <laughs> AFK วันเดียวก็ได้แต้มเป็นล้านแล้วน่าจะมีแต้มพอซื้อไปอีกหลายวันเลยนะหมายถึงว่าซื้อของที่อยู่ด้านล่างอ่ะไอเทมที่อยู่ด้านล่างอ่ะหรือว่าใครจะปล่อย AFK ไปจนอันนี้เลยก็ได้นะจนได้ตัว Shiny เลยพี่ก็ว่าจะหา Shiny อยู่นะเพราะว่าตัว Godly Shiny เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรถือว่าเป็นของที่ต้องมี <laughs> มันไม่ค่อยมีนะ Godly Shiny มันไม่ค่อยมีนะทุกคนนะเท่าที่มีจำได้มันก็มี DO ตัวเดียวปะที่เหลือมันก็ไม่มีปะหรือว่ามันมีตัวอื่นอีกพี่จำไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็มีตัวนี้แหละนะประมาณนี้เลยเซต AFK ประมาณนี้มันก็จะมีทั้งหมด 50 wave นะครับทุกคนนะก็ช่วง wave สุดท้ายเนี่ย wave สุดท้ายนะบอสมันจะเลือด 25 ที25 ทีนะครับประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวยังไงดีเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันช่วงท้ายๆเลยไหมเดี๋ยวเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะทุกคนนี่เลือกการ์ดนะถ้า 12เนี่ยมันคลิกไม่ทันนะถ้ามันคลิกไม่ทันมันก็จะ auto ไปก็ auto ไปก็ไม่เป็นไรนะมันจะเลือกอะไรก็ผ่านนะเท่าที่พี่ลองแล้วอ่ะมันผ่านนะครับทุกคนเมื่อกี้มันเลือกยังนี่ไง12เนี่ยเลือกแล้วอ่ะเลือกอันนี้เลือกการ์ด debuff นะ โอเคบอสก็จะเป็นหลักทีหมดเลยนะครับทุกคนนะช่วง wave 40มั้งจะมา 13 ทีมั้ง wave 40มัน 13 ที wave 50 wave สุดท้าย 25 ทีถือว่าบอสเนี่ยค่อนข้างโหดทีเดียวเลยบอสโหดมากบอสโหดจริงบอสโหดมากทุกคนด่านนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปช่วง wave ท้ายๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ โอเคทุกคนมา wave 50เห็นปะบอสนะครับเลือด 25.9 นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอกดหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะหรือว่าไม่ต้องหยุดก็ได้บอสยังไม่ใกล้ตายอ่ะ ตอนนี้ตีไปแล้วเห็นปะตีมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนะเห็นปะนี่นะครับทุกคนก็ตอนนี้แต้มยังอยู่ที่ 5,700 อยู่นะได้แค่ 5,700 เองนะคืออีกอย่างหนึ่งที่พี่ยังไม่ได้ลองนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้แต้มเยอะกว่านี้นะครับเอาตัวนี้ออก เขาเรียกว่าอะไรเอาตัวเนี่ยลูฟี่เนาะเอานิกะออกนะทุกคนแล้วก็ใส่เป็นตัวริมุรุ Godly แทนครับมันก็จะ buff ได้อีก 50% เนาะประมาณนี้ก็จะกลายเป็น buff 75% นะครับทุกคนประมาณนี้เลยอ่ะตอนนี้ก็เห็นว่าเรา run ตัว auto click มามีเวลาบอกเห็นปะ7นาทีนะ30 loop นะ loop ตั้งแต่ปุ่ม1ถึงเท่าไหร่ถึง18ใช่ไหม19เนี่ยวนไปแล้วนะ31รอบแล้วนี่วนมา31รอบแล้วเห็นปะอันนี้คือตอนนี้มันจะบอกว่าเราถึงเลขที่เท่าไหร่เลข7เลข8นะครับทุกคนนี่ตอนนี้มา31รอบนะกว่าจะจบก็7นาทีกว่าก็กว่าจะ warp เขาเรียกว่าอะไรกว่าจะ replay มาอีกเกมต่อไปก็ตีเป็น8นาทีประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ปัญหาที่ชอบเจอตอนนี้นะครับทุกคนโอ้7,800เลยอ่ะขอกดหยุดก่อนนะปัญหาที่เจอตอนนี้คือบางทีเวลากด replay แล้วมันชอบค้างนะไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะทั้ง PC ทั้งมูมูนะเป็นเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้คนเล่นเยอะหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะทุกคนใครเป็นก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับไม่แน่ใจว่ามันแก้ได้หรือเปล่านะหรือว่ามันถ้ามันเป็นที่ทางเกมก็คงแก้ไม่ได้นะคือบางทีเรากด replay เนี่ยมันก็จะค้างอยู่โหลดอ่ะมันโหลดไม่มาเว้ยอันนี้ที่พี่เจอปัญหาอยู่ตอนนี้นะทั้ง PC ทั้งมูมูเป็นเหมือนกันหมดนะเห็นปะนี่ 7,800 ครับวันหนึ่งก็เป็นล้านนะครับถ้าปล่อย 24 ชั่วโมงก็ได้เป็นล้านอ่ะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ